นาโนะมาทำอะไร เนี่ย มีนาโนะ มีแม็กกี้ มีมาเวล โอ้ ตายแล้วพวกนั้นเปิดน้ำกัน นี่ใครไปเปิดน้ำเนี่ย หยุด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  สวัสดีครับทุกคน เธอ สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ ผมออกมาด้านนอกเมื่อกี้เขาแอบเปิดน้ำกัน พวกเด็กๆพวกนี้มันฉลาดจังเลยอะ เปิดน้ำก๊อกเฉยเลยอะใครเป็นคนเปิดอยากรู้ ใคร ฉันอะพวกเธอก็ทำลายกล้องฉันฉันก็มองไม่เห็นเนี่ยฮะ แจ็คสัน เล่ามาที่ใครเป็นคนเปิดน้ำ อืมเดาไม่ถูกเลยใคร เดาไม่ถูกเลยมาเวลนี่แหละ <laughs> โทษมาเวลนี่ หญิง ดูดิแม็กกี้ลงไปแล้ว แม็กกี้นี่ชอบลงไปแล้วก็เท้าก็เปื้อนเห็นไหมเดิน ระเบียงเต็มไปด้วย รอยเท้า ยังไง เนาะเดี๋ยวฉันจะเปลี่ยนชื่อเธอเนี่ยเธอชื่อทอมมี่ดีไหม <laughs> เยทอม เยทอมบอยทอมมี่ดีไหมชื่อทอมมี่ไหม ชอบไหมทอมมี่ <laughs> นั่น นั่นตาจะดีเหรอตา หนูเป็นสาวสวยหนูไม่ใช่ทอมนะ <laughs> จ้าเธอสาวสวยมากเลยแต่ถ้าเธออยากแต่ตาอยากให้เธอเป็นสาวหวานน่ะนะอยากให้เธอเป็นสาวหวานน่ะเธออย่าไปชวน อย่าไปเธอต้องยอมยอมพี่มาร์กมั่งนะ อืม <laughs> ไม่ใช่แบบ อะไรก็ไม่ยอมอืมจะเป็นหัวหน้าฝูง แม่เนาะ ทุกคน นาโนนี่เขารักษาของดีมากเลยนะ <laughs> เนาะทำไมฟันเธอขาวจังเลยอะ แม่พี่มาร์ค พี่มาร์คทำเป็นนอนถอนหายใจ โอ้ยน้ำโชคน้ำโชค หนุ่มอินเดียตายอินเดียน้ำโชค เนาะฉันรู้แล้วฉันก็กอดเธอทั้งคืนเนี่ยฉันก็จะกอดน้ำโชคมั่งดิ ฉันกอดน้ำโอ้น้ำโชคโน้เธอเลียฉันนี่ เนาะ เนาะไอ้ทอมมี่ ดูแลพวกเธอ ก็ทำไมได้กอดกัน กอดกันเลยขนาดนี้ น้ำโชคอะ น้ำโชค นำโชค อืม นำโชค ดีใจเลยนั่งหงานี่นำโชคดีใจเลยนั่งหงาให้เรานั่งหงา กอดก็กอดนี่กอดก็กอดตากอดแล้วนี่ดีใจเลยนั่งหงา ตาขี่หลังให้นำโชคตาขี่หลังนำโชคดีกว่า ตาขี่หลังนำโชคดีกว่า ตาขี่หลังนำโชคดีกว่าพี่มามาบังเฉยเลย นำโชค พี่มา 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 อืมเดี๋ยวนี้พี่มาร์คชอบขึ้นอ่ะ แหม นาโนะ โนะหยุด อืม โนะ น้ำโชค นี่คืออะไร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  หยุด ไม่ฟังใช่ไหม ไม่ฟังใช่ไหม โนะ โนะ ฉันไม่ยอมเลยเนี่ยฉันงอนละ ฉันจะงอนแล้วนะ โหเมื่อกี้ เมื่อกี้ เมื่อกี้ยังไงลูกเมื่อกี้ เอ๊ เธออย่าหยีฟันสิกันนะ ฟังไหม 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 อืม อืม เมื่อกี้เธอเธอ เดี๋ยวเธอก็โดนโนะจัดการ ดูพี่มัง พี่มังอะชอบ ชอบปีนหลังผมอะพี่มัง ปีนเสร็จแล้วมาทำมาดเข้มแหม น้ำโชคน้ำโชคก็แสดงเกินไปนะ กอดนิดกอดหน่อยเนี่ย พอเขาพอผมไปกอดเขาเขาจะกอดใหญ่เลยน้ำโชคอะ เนาะ หนูนอนก็ได้ตาอืมอืมเนาะ ใหญ่ ใหญ่ตาจั่ว โอ้หญิง หญิง หญิงเป็นไงมั่งหญิงเป็นไงมั่งโอ้ตา อืมน้ำโชค ฉันจะคุยกับหญิงอยู่นี่น้ำโชค โอ้น้ำโชคสวัสดีจ้า ดีน้ำโชคดิตาไม่ได้เอาหน้ากากมาน้ำโชค อืมตาไม่ได้เอาหน้ากากมานะ นั่ง ยังไง ยังไง อะไรจ้าอะไรจ้า ฮะ อะไรจ้านาโนะยังไม่ นั่งดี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  ตาไม่ได้เอาหน้ากากมาเลยนะ โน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 โอเคโอเค โอเค โอเคโนเธอ หญิง ถึงเนาะ มันจะเกรียม น้องหญิงช่วยตาด้วยหญิง หญิงช่วยตาด้วยหญิงหญิงช่วยตาด้วย น้าน้องกับน้องโจ๊กแกล้งตาหญิงหญิงต้องช่วยตานะหญิงต้องจัดการให้ตานะอืม สองตัวนะครับเจ้า หญิงตัวตัวตัวหญิง อืมจ้ะ แม็กกี้มานี่แม็กกี้หญิงเธอไปไหนมาเนี่ยไอ้อ้วนแม็กกี้ อ่าอยู่อยู่อยู่ยิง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 จ้ะจ้ะจ้ะโอ้ อย่าไปทำแม็กกี้นะหญิง หญิงก็หมั่นไส้ โอ้แม็กกี้ทำไม แม็กกี้ โอ้แม็กกี้เท้าไม่แต่ดินเนี่ยสกปรกนะเนี่ย แจ็คสันว่าไงลูกโอ้แจ็คสันน้อแจ็คสัน แจ็คสันว่าไง อืมแจ็คสันไม่มาตา ผมว่าดีตั้งนานตาไม่เห็นทักผมทักอยู่เนี่ย แจ็คสัน ไปยัง อืมแล้วจมูกแจ็คสันเป็นอะไรอ่ะ เป็นโคลนนี่ไปขุดดินมาใช่ไหม อืมเนาะ เธอคางอะไร เธอคางอะไร อืมแม็กกี้เธอทำให้ฉันอารมณ์เสีย อืมแม็กกี้เขาก็อยู่ดีๆเธอ อืมอย่าแปดหลอด โอ้ดูดูแจ็คสันดิ แจ็คสันฝรั่ง เนาะ อะไรเธอเป็นอะไรเนาะเธอเป็นอะไรของเธอฮึ อืม อุ้ยอะไร อะไรอะไรเรื่องอะไร ลิลลี่เหรอ หญิง หยุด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  หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ หยุด แม็กกี้ นางลิลลี่ รู้จักแม็กกี้น้อยไปแม็กกี้เป็นหมา หมาล่าสัตว์ ดูลิลลี่ไปไหนรอดเปล่าด้วย น้ำโชคน้ำโชคอย่าไปนี่เขานะสงสารลิลลี่ อืม ดู ดู ต้องรอผมต้องรอมา มาทางนี้มาทางนี้กัน มาทางนี้กัน มาดูอะไรนี่มาดูอะไรนี่อุ้ยอะไรเนี่ยอุ้ยอะไรอยู่ตรงนี้เฮ้ยมาดูอะไรตรงนี้มาดูอะไรตรงนี้มาดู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 มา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 ดูดิไปทางนี้ทางนี้นี่นี่โอ้ยแม็กกี้แม็กกี้ มามามานี่มานี่มาดูอะไรนี่มาดูอะไรนี่มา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 เร็ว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  ทุกคน ผมหลอกให้เขามานี่แล้วละเหลือแต่พี่มาร์คอืม หลอกมาเพื่อลิลลี่เขาจะได้หลบได้ พี่มาร์คขุดกอตะไคร้เลยพี่มาร์ค พี่มาร์ค เดี๋ยวจะโดนเนี่ย โนะ เธอไปจัดการพี่มาร์คหน่อยดิ ถ้าไปจัดการพี่มาร์คหน่อยเนี่ยตาไม่ปลื้มนะ เรื่องอะไรอะตาอืมหนูไม่เอาอะ ดูพี่มาร์คพี่มาร์คเขาจะไปขุดกอตะไคร้ตาเนี่ย